บทสวด พุทธบารมี
พุทธาทิโชมหาเตโช ธัมมจันโท ระสา โร สังฆทารคโนเสโท อัมเหระกันตุปายโต นิสังสยังโส โห โน ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ เอเตนะสัจวัจเจนะ พุทโธ วิยพุทธรูปัมปิมหาเตชะ มหานุภาวังภวตุยะ วสาสนัง นิสังสยังโส โห โนภะคะวะทานปารมีสัมปันโนทานอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโน ภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวะเนคขมปารมีสัมปันโนเนคขมอุปปารมีสัมปันโนเนคขมปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะ วาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมี สัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวา วิริยปารมีสัมปันโนวิริยอุปปารมีสัมปันโนวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวา สัจจปารมีสัมปันโนสัจจอุปปารมี สัมปันโนสัจจปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโน ภวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาทัสสปารมีสัมปันโนทัสสอุปปารมีสัมปันโนทัสสปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โคโนภะคะวาสมาติงสปารมีสัมปันโนสมาติงสอุปปารมีสัมปันโนสมาติงสปรมัตถปารมีสัมปันโน